หุ้นไขว้แค่1จุด อาจเปลี่ยนความเสี่ยงทั้งดีลของคุณ หลายบริษัทสืบค้นข้อมูลผู้ถือหุ้นจากตาราง แต่ก็ยังหาความเชื่อมโยงไม่เจอ ทำให้พลาดข้อมูลสำคัญก่อนการเซ็นสัญญา สวัสดีค่ะ เปิ้ลจาก Corpus X นี่คือ Linkage ฟีเจอร์ใหม่บน Corpus X ที่จะช่วยให้คุณค้นหาการเชื่อมโยงของการถือหุ้นไขว้หรือ Cross Holding ในฟีเจอร์ Linkage ระบบจะแปลงข้อมูลที่ซับซ้อนออกมาเป็นแผนภาพที่ชัดเจนภายในไม่กี่วินาที คุณจะเห็นได้ทันทีว่าความสัมพันธ์ที่ซ้อนอยู่หลายชั้น แท้จริงแล้วใครคือผู้มีอำนาจสูงสุด หรือแม้แต่ความเสี่ยงที่ตารางธรรมดาไม่สามารถบอกได้ ฟีเจอร์ Linkage เหมาะสำหรับทีมกฎหมาย Compliance นักลงทุน ฝ่ายจัดซื้อ และผู้บริหารที่จะช่วยให้การทำ Due Diligence ของคุณรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ลดความเสี่ยง และสามารถทำเป็นรายงานให้ทางทีมใช้ต่อได้ทันที เพราะการตัดสินใจที่ดีต้องอ้างอิงจากข้อมูลจริง ไม่ใช่แค่การคาดเดา อยากเห็น Linkage ทำงานอย่างไร ติดต่อนัดหมายทีม Corpus X ได้เลยค่ะ